สารเคมีนะคะ กำลังจะห่อแล้วนะคะ บางไม่ได้ มันไม่ห่อนะคะ เราก็จะห่อให้มันนะ เนี่ย ก็จะใช้ขี้เถ้านะคะโรยนะคะ ป้องกันแมลง <coughs> อันนี้เริ่มห่อแล้ว อร่อยมากนะคะ ไปกินกับป่นกับลาบนะ หรือจะทำสุกี้ก็ได้นะคะ แต่เมื่อคืนในเนื้อย่างที่บ้านน่ะ ปลูกไว้ทานกับเนื้อย่างนะคะ อ่า วันนี้หมอกลงจัดนะคะ หมอกลงจัด โอ้ไกลออกไปแต่มีหมอก ต้นพิกุลให้ร่มเงานะ ต้นใหญ่มาก นี่ก็ต้นชมพู่ ต้นลำดวน ดอกลำดวนหอมนะคะ เวลา เวลามันออกดอกถึงฤดูกาลมันออกดอกมันจะหอมมากเลย ดูป่าข้างบ้านนะ พาเพื่อนๆมาสัมผัสกับธรรมชาติ <coughs> ธรรมชาติข้างบ้าน อีกมุมหนึ่ง ใบไม้นะคะ ที่ที่ร่วงลงมาแล้วก็กวาดรวมกันนะ ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ทำเป็นปุ๋ย ตรงนี้ก็จะเอา เอาต้นถั่วออกแล้ว เราก็จะทำแปลงผักนะคะ อันนี้คือรื้อแล้ว รื้อออกแล้วนะคะ อันนี้คือต้นถั่วที่รื้อแล้ว ถั่วพุ่มนะคะ หมดวาระมันนะคะ หมดวาระมันแล้วก็ ตรงนี้เตรียม เตรียมแปลงแผงแปลงผัก กลับมามุมเดิม อันนี้กอใหญ่มาก เนี่ย เราก็จะทำการห่อให้มันนะคะ กรอบมากเลยจับแรงไม่ได้นะ มันจะหัก ปลูกไว้ทานในครัวเรือนแล้วก็ฝากเพื่อนบ้าน ได้ยินเสียงไหมคะกรอบมาก วันนี้หมอกลงนะคะ ซึ่งหมอกลงจัดเลย อันนี้น้ำค้างนะคะ ไม่ได้ลดนะ แต่เป็นน้ำค้างนะ เป็นน้ำค้าง <coughs> เมื่อวานนี้เอาขี้เถ้าโรยนะคะ ไล่แมลงแล้วก็เชื้อรานะ มันก็จะทำให้ผักเราไม่เปื่อย อันนี้คือขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าที่หว่านลงไป ทีนี้เราก็จะทำการห่อนะ ผักกาดมันเริ่มห่อแล้ว นี่นะคะ สังเกตไม่มีแมลงมารบกวน แล้วก็ไม่มีเพลี้ยนะคะ นี่ นี่ก็เจาะนิดหน่อยนะ อ่า มีความสุขยามเช้า ตื่นขึ้นมาสัมผัสกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ <coughs> ทำให้หัวใจเราสดชื่นนะคะ เป็นการบำบัดนะคะ จิตใจของเราด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับผู้คนนะคะ ที่เขาสนใจธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แสวงหาธรรมชาตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ เราจะไปไกลแค่ไหนก็ตามนะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็กลับมาอยู่กับธรรมชาติ เพราะทำให้หัวใจเรานั้นกระชุ่มกระชวยนะคะ สดใสอยู่เสมอนะ อากาศเย็นก็เริ่มห่อนะ ใช้ขี้เถ้านะคะโรย หว่านเลยนะคะ แล้วก็ได้ผักได้สวยงามแบบนี้ กอใหญ่มากเลย ตรงนี้เมื่อก่อนนะตอนนี้จะเป็นตอมะม่วงนะคะ ทีนี้เอาออกนะคะ เพราะมันต้นใหญ่มากเราก็ปลูกผักนะ ดินดีนะคะดินดีสังเกตดินที่ดำมากเลย ตรงนี้มุมนี้ดินดีมาก ดินที่ไม่ถูกทำลายนะคะ ขี้เถ้าทั้งนั้นนะคะดำๆเนี่ยเนี่ย ผักเวลาเก็บแล้วก็ทานสดๆน่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ไม้ตรงนี้ก็คือกันหมานะคะเพราะที่บ้านมีหมาหลายตัว แล้วก็จะกันหมาไว้ ไม่ให้มาลุยนะคะถือว่าโอเคอยู่นะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ